สวัสดีครับโนนะครับ วันนี้น้าโอมาช้อปปิ้งปีใหม่นะครับ ที่โซนกาดหลวงเชียงรายนะครับ ดูบรรยากาศบริเวณนี้นะครับ แถวนี้ก็จะเป็นร้านทองทั้งนั้นเลยนะครับ เส้นกลางเมืองมาซื้อของขวัญปีใหม่ให้พี่วิกนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนี่นะครับ ของขวัญปีใหม่น่ารักน่ารักนะครับ เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปให้พี่วิกกันไหมไปดูกันพร้อม ๆ กันกับพี่วิกเลยดีกว่าครับผม ดีไหมครับ แต่อย่างนี้มีคนที่สามมาสัมภาษณ์เราไม่ได้มาให้เราสัมภาษณ์ไม่ได้
ใช่มันจะอ๋อมันจะเต็มกล้องไปใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ต้องมีตัวปลาย
ไม่งั้นพี่ต้องทำตัวให้เล็กลงอะค่ะ แบบเล็กๆใช่
เดี๋ยวก็ไม่ให้ของขวัญซะเลยนี่แทงไปซ่อม
ของขวัญอะไร จริงอะ จริงเหรอ เอ้ยจริงเหรอ
สวัสดีปีใหม่ครับ
จริงเหรอไม่ใช่แกะออกมาแล้วเป็นทองหยอดอะไรอย่างงี้นะ
ทองม้วน
ขอบคุณค่ะ เปิดได้ไหม
เปิดได้เปิดได้
อุ้ยน่ารักอ่ะ ว้าย อันนี้ถ่ายอยู่ใช่ไหมคะ
ถ่ายครับเมื่อกี้บอกน้องๆแล้วว่า ไปซื้ออะไรมา
โอ้ยมีบอกน้องๆด้วย จริงเหรอ เขาไม่เห็นหรอกแต่จะอวดว่าเป็นต่างหูลูกปลาโลมาอย่างงี้ น่ารักเชียว
เอาแล้วทำงาน ทำงานทำงานทำงาน
ขอบคุณนะคะ
ทำงานแล้วทำงาน
เดี๋ยวเกี่ยวด้วย เขินนะเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายเป็นสัมภาษณ์
ค่ะ
สองคน
งั้นเดี๋ยว คือต้องฝั่งไหน
เราลองนั่งลองนั่งลองมานั่ง
ต้องมาตรงนี้ แล้วก็
เดี๋ยวรอแขกรับเชิญมาใช่
ให้แขกรับเชิญนั่งตรงนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูกับพี่ก็จะมาคุยกันเราต้องเตรียมคอนเทนต์กันก่อนไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวถ่ายเลยหรือเปล่าคะ
ถ่ายเลยถ่ายได้เลยว่าหลังพร้อมยังพี่พร้อมแล้ว
งั้นหนูเข้าห้องน้ำไป เช็ดหน้าอะไรก่อนแล้วกัน ห้องน้ำอยู่ตรงไหนอะ
ถาม
ถามพนักงานก็ได้ จะบอกว่าเมื่อกี้ตื่นเต้นมาก หนูเข้าห้องน้ำใช่ไหมแล้วประตูมันเปิดยากมาก หนูคิดว่าหนูจะติดห้องน้ำ
จบแล้วอ๋อไม่เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ใช่แล้วรอบนี้นะไม่ได้เอาไปตัวอย่างโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไปไงหนูคิดถ้าติดห้องน้ำที่แล้วจะทำยังไงแต่ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวพี่คงไปตามหนูเอง
ไม่กล้า ไม่กล้าตามห้องน้ำอีกเดี๋ยวถ่ายถ้าถ่ายเลย เสร็จงานแล้วนะครับรอพี่วิกเก็บของมาขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเราบอกให้พี่ลองหาตุ้มหูดูไหม จะตกใจเปล่าไม่รู้ ของเรียบร้อยนะครับ
ค่ะของเยอะมากเลยค่ะน้าโอ นี่ไปเลยหรือเปล่าคะ
ไปไหมครับไม่
อันนี้ถ่ายอะไรหรือเปล่าเอ่ย
เปล่าไม่ใส่ตุ้มหูเหรอ เอากล้องบันทึกดูเฉย
อ๋อ
ตุ้มหูใหม่
พี่ต้องถอดอันเก่าออกก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวใส่ข้างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โน ทำไมไม่อยู่อ่ะ
อะไรไม่อยู่ครับ หาอะไรครับ
ตุ้มหูอ่ะ
ในกระเก็บไว้ไหนในกระเป๋านี่เหรอ
พี่วิงไม่ได้เอาออกเลยนะเมื่อ
เอาไปลองที่ห้องน้ำเหรอครับ
ไป ไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปพี่วิงไม่ได้กระเป๋าใบนี้ไปพี่วิงเอาแต่กระเป๋าเครื่องสำอางสีส้มไปไม่ได้เอาใบนี้ไป พี่วิกเอาไว้ในเนี้ยนะโอ หรือว่าพี่วิกวางทิ้ง
เอาวางไว้ข้างนอกหรือเปล่า
ไม่ได้วาง หรือว่าพี่วิกลืมไว้บนโต๊ะเดี๋ยวมานะคะ
โอ้ยเครียดจริง เอาไงอ่ะ เฉลยไปตอนนี้จะโดนด่าไหมอ่ะ
น้าโอน้าโอทำยังไงดีอะ
ลองค้นดูดีๆป่ะ
ไม่คือ มันไม่มีอะ คือหนูจำได้อะหนูจำได้ว่าพี่ให้หนูเมื่อกี้หนูก็ใส่ไว้ในเนี้ยหนูไม่ได้เอาไปที่อื่นเลยไงแล้ว มันหายไปได้ยังไงอะ น้าโอ หนูไปถามพนักงานเขาก็ไม่เห็นน่ะใต้โต๊ะก็ไม่มีถ้ามันหล่นมันก็ต้องอยู่แถวนั้นใช่ปะล่ะ
แล้วที่เราลุกออกจากโต๊ะกันทั้งคู่เปล่า แต่คงไม่มีใครรู้หรอกมั้ง
คือถ้ามันหายไปทั้งอันมันก็ไอ้นี่ไงถ้ามันหายไปทั้งอันก็แปลว่ามีคนเอาไปไงหรือถ้ามันหล่นมันก็ต้องหล่นหมดนี่เปล่า มันจะหายไปได้ยังไงอ่ะก็ถุงมันยังอยู่อ่ะ
โอ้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  โอ้ฮัลโหล อุ๊กอิ๊ก
อะไร
อย่าร้องอย่าร้องจริงเลยเหรอเราเอาไปเอง
โน่พูดจริงพูดเล่น
เราเอาไปเอง เราเอาไปเอง
ทำอย่างนี้ทำไมเนี่ย
ก็แหย่เล่นก็เห็นลืมเอาไปห้องน้ำก็เลยอยากเอาคืนเอาคืนเอาคืนคืนเอาคืน เอาคืนเอาคืน
หนูใจหายหมดเลยอ่ะหนูคิดว่ามันหายไปแล้วอ่ะ
คืนเอาคืน
ต้องไปเล่นอย่างนี้เนี่ย
ไม่เล่นละไม่เล่นละไม่เล่นละ
มันไม่ควรเล่นไหมอ่ะ หนูคิดว่ามันหายไปจริงๆแล้วเมื่อกี้หนูยังคิดว่ามีใครขโมยของหนูไปหรือเปล่าเลยอ่ะ พี่จะถ่ายอยู่อีก
ไม่ถ่ายเหรอ